สวัสดีครับเรามาพบกับช่องบัวตองสายจ๊วด ตอนเช้าๆครับ บรรยากาศ เย็นสบายครับ วันนี้เรา พามาชมบรรยากาศ พระอาทิตย์กำลังขึ้น ลิบขอบฟ้าครับ มาครับ มาชมบรรยากาศ รอบๆตอนเช้าๆครับ วันนี้ เรา ก็พาบัวตอง ขึ้นมาข้างบนแล้วครับหลังจาก อาบน้ำเสร็จครับ เราก็ให้บัวตองเขาได้ กินหญ้าครับ บัวตองก็กำลังกินหญ้าครับ เราก็ เอาเขาขึ้นมาตั้งแต่เช้า ครับ ส่วนมากบัวตองจะขึ้นมาเป็น เชือกแรกๆของเขาครับ ขึ้นมากินหญ้าก่อนเพื่อน เลยครับ วันนี้ เราก็ ดูครับบัวตอง กินหญ้า นี่ครับหญ้าที่ เราไปเกี่ยวมาครับ เป็นหญ้า ใหญ่ครับ หญ้าลำ แต่ ไม่ใช่ เป็นหญ้าเนเปียที่ช้างกินดีๆครับมันจะคล้ายๆกันครับแต่กลิ่นเขาจะไม่หอมเท่ากับหญ้าเนเปียถ้าหญ้าเนเปียช้างเขาก็จะกินดีแต่ตัวนี้ก็เหมือนกันแหละครับแต่มันแค่ว่ามันไม่หอมมันกลายพันธุ์ครับ บัวตองเขาก็ทั้งกินทั้งเล่นครับทั้งทิ้งทิ้ง ดูครับ ดูความ นี่ครับ เออ ถ้า มีหญ้าเยอะบัวตองเขาจะอย่างนี้แหละครับ ครับอีกเชือกหนึ่งก็กำลังเดินขึ้นมาครับ ควานก๊อตครับ
จะเอาให้ล้างจะเอาให้ถ่ายทำ
ควานก๊อตกำลัง นี่ครับดูครับ ดู บัวตองเห็นเพื่อนแล้วก็ ไม่อยากจะกินหญ้าครับดูครับดูดูดูเขาทำครับ เอาครับ เราก็พามาดู เชือกนี้ครับ ควานก๊อตก็ กำลังจะพา มา อาบน้ำครับ เชือกนี้ก็เป็น ที่ว่าควานก๊อต
รับจ้างครับรับจ้าง
รับจ้างเลี้ยงเขาครับ ชื่อดอกหญ้าครับ เจ้าของเขาไม่มีเวลาดูเขาก็เลยให้ ควานก๊อตดูครับ เพราะว่า เจ้าของเขาก็ ไปทำงานโรงงานครับ ก็เลยฝากให้ควานก๊อตดู ต่อไปก็ เรามาดูครับควานก๊อตเขาจะ อาบน้ำให้ดอกหญ้าครับ ควานก๊อตเขาจะดูแลช้างสองเชือกครับ ดูแล
ใครกลับบ้านก็ฝากได้นะครับใครกลับบ้าน
พังลุงทรัพย์ พังลุงทรัพย์แล้วก็อีกเชือกนี้ครับกำลังอาบน้ำให้ก็คือ ดอกหญ้าครับ ดอกหญ้านี้ก็เป็น สาวภาคเหนือครับ มาจากเหนือเหมือนบัวตองเหมือนกันครับ ส่วนมากช้างอยู่ที่นี่ ที่ บริษัทนี้ก็ ส่วนมากจะเป็นช้างมาจากภาคเหนือกันทั้งนั้น ช้างอยู่ที่นี่ยี่สิบสองเชือกก็ส่วนมากจะเป็นช้างภาคเหนือซะ
ส่วนใหญ่
สิบกว่าเชือกครับ ดูครับควานก๊อตกำลัง อาบน้ำ ครับ เป็นช้างดอกหญ้าเป็นช้างที่สูงมากครับ ช้างที่สูงมาก เลี้ยงง่าย ขี่ง่ายครับช้างตัวนี้ครับ ใครจับก็ได้ใครขี่ก็ได้ครับ ไม่เหมือนบัวตองครับบัวตองก็อาจจะเป็น ช้าง สายจ๊วดสักหน่อยครับ เป็นช้างขี้ตื่นสักหน่อยครับดูครับ ดูครับนุ่นบัวตองกำลัง กินหญ้าอยู่ครับ ช้าง เป็นช้างตื่นสักหน่อยครับ แต่ก็นิสัยเขาก็ดีครับใครๆก็จับได้ขี่ได้ครับ วันนี้ บัวตองก็ได้กิน หญ้าใหญ่ครับ เราไม่ได้ไปเกี่ยวหญ้าใบข้าวมาให้กินครับวันนี้แต่สายๆนู่นละ จะไปเกี่ยวมาให้กินครับ ดูครับ อ่าครับมาดูทางนี้ต่อครับ ก็ อาบน้ำให้ดอกหญ้าใกล้จะเสร็จแล้วครับ วันนี้ควานก๊อตก็ตื่นแต่เช้าเป็นพิเศษ เพราะว่า มีคำสั่งให้มาแต่เช้าเช้า
หัวหน้าสั่งไว้
ก็ ก็เลยมาครับหัวหน้าสั่งครับ ให้มา แต่เช้าหน่อย อืม ครับ ดอกหญ้าครับดอกหญ้า อืม อ่าควานก็ อาบน้ำให้เสร็จแล้วครับ ต่อไปควานก๊อตก็จะเอาดอกหญ้า ไปกินต้นสับปะรดไปกินหญ้าครับ อืม ดูครับควานก๊อต มาแล้วครับ ควานก๊อตผู้รูปหล่อครับแห่งบ้านฉางครับ ไปแล้วควานก๊อตครับ เอาดอกหญ้าไป กินหญ้ากินอะไรแล้วครับ นี่ก็บัวตองครับโอ้ ย้อนแสงหน่อยครับ แสง
เนี่ยอยากย้อนเสียง
แดดก็ออกแล้วครับจ้าแล้ว บัวตองก็จะ กินหญ้าของเขาไปเรื่อยๆครับ ดูครับดูบรรยากาศ ที่บัวตอง กำลัง กินหญ้าครับ ตองกำลังกินหญ้าเลย ครับ ดูครับบัวตองกินหญ้าแล้ว สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ช่อง บัวตองสายจ๊วดด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อไป ด้วยครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ